สิบ ด้านมืดของราศีมังกรนะครับอ่ะมาดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องปรับปรุงตัวนะเพื่อให้เราเนี่ยแหมเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับอ่ะเขาเรียกว่าข้อแรกเนี่ยนะสำหรับชาวราศีมังกรเขาบอกว่าโอ้โหเป็นราศีที่เจ็บปวดง่ายนะยากที่จะลืมเลือนเหตุการณ์นะหรือว่าคนที่มาทำให้คุณเนี่ยนะเจ็บช้ำน้ำใจนะครับหรือว่ายากที่จะให้อภัยคนที่ทำร้ายตัวคุณนะครับเขาบอกว่า ถ้าจะเข้าถึงคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะเออเขาบอกว่าเป็นคนที่เข้าถึงได้ยากนะครับเพราะราศีเนี่ยเป็นราศีที่ เอาใจยากนะครับที่สุดอีกราศีหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะไปดูกันต่อข้อที่สองนะครับเขาบอกว่า ชาวราศีมังกรเนี่ยนะชอบผูกมิตรกับคนอื่นนะชอบผูกมิตรกับผู้คนแต่ก็ไม่ชอบคบกับใครจริงๆจังๆนะครับเพราะว่า ชาวราศีเนี้ยนะเป็นคนที่มีความระแวดระวังนะหรือว่ามีความขี้ระแวงนะครับ สำหรับคนที่เกิดราศีเนี้ยนะเขาก็เลยแบบไม่อยากที่จะลงลึกนะหรือว่าให้ใจกับใครๆนะ อย่างง่ายๆหรือว่าเร็วนักนะครับเพราะว่า จะเรียกได้ว่าราศีนี้เนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ ระวังเนื้อระวังตัวนะหรือว่าปิดเนื้อปิดตัวอยู่พอสมควรนะครับข้อที่สามนะครับนะเรื่องที่สามเขาพูดถึงอะไรนะเขาพูดถึงว่า ชาวราศีมังกรเนี่ยนะรู้สึกมักจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับแต่บางครั้งเนี่ยก็ฝืนแสดงความสดใสร่าเริงออกมานะครับคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยมักจะเก็บความขุ่นเคืองนะขุ่นข้องหมองใจเนี่ยนะครับเอาไว้ในใจอยู่เสมอนะครับแล้วก็ฝืนแสดงสิ่งที่ดีงามออกมาให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นแทนนะครับแหม ก็ระมัดระวังในเรื่องของความเก็บกดด้วยเนาะนะครับอ่ะข้อที่สี่นะครับทนไม่ได้กับการที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะหรือว่าการโดนดูถูกเหยียดหยามนะครับด้วยลักษณะลึกๆของคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยนะครับนะมักจะเป็นคนที่ช่างวิตกนะหรือว่ามีความกังวลเนี่ยนะอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับนะเออเขาบอกว่า สำหรับคนที่เกิดราศีเนี่ยนะถ้าเก็บเอาคำวิจารณ์คนอื่นๆเนี่ยหรือคำพูดคำพูดแย่ๆคำดูถูกเนี่ยแย่ๆเนี่ยเข้ามาคิดเนี่ยหรือว่าเก็บมาคิดในใจเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับจิตตกได้เลยนะครับอันนี้ต้องระวังเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ข้อถัดมานะครับข้อที่ห้าเขาบอกว่าชาวราศีเนี่ยนะมักจะยึดมั่นในหน้าที่นะครับจนไม่มีเวลาที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเนี่ยปรารถนานะครับด้วยลักษณะของชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยนะครับมักจะ ชอบการไต่เต้าแสวงหาอำนาจนะแสวงหาตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยนะครับหรือสถานภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่เสมอนะครับก็ก็เลยทำให้ชาวราศีเนี่ยละเลยในเรื่องของการชีวิตที่ต้องการไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าบางทีมันก็ต้องแลกกันเนาะหรือว่าบางทีเราก็ต้อง ปรับจูนชีวิตนะครับให้มันลงตัวนะครับข้อที่หกนะครับเรื่องที่หกเขาพูดถึงอะไรในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเก่งนะครับราศีมังกรเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยยอมที่จะทำงานหนักนะเพื่อที่จะแลกกับการที่จะมีของข้าวของดีๆนะครับที่มีราคาสูงเนี่ยมาใช้นะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย ถือคติที่ว่านะครับนะของถูกไม่มีดีของดีไม่มีถูกนะคนรอบข้างเนี่ยอาจจะมองคุณเองเนี่ยโอ้โหเป็นเครื่องจักรนะผลาญเงินนะเผาผลาญเงินที่คุณหาได้แต่คุณเองก็ไม่ได้สนนะครับนะโนสนโนแคร์เพราะคุณเองก็เชื่อมั่นในเรื่องของของที่ดีนะครับนะคุณบอกเขาพูดง่ายคือแบบ ยอมจ่ายอะนะยอมจ่ายเพื่อที่จะได้ใช้ของดีๆแล้วก็ของที่ทนนะครับนะข้อที่เจ็ดนะครับคุณเองเป็นคนที่ทะเยอทะยานนะและเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยถูกเสมอจัดได้ว่าเป็นคนที่มีอีโก้นะหรือว่าถือได้ว่าเป็นคนที่ถือเนื้อถือตัวถือตนนะครับพอสมควรเลยทีเดียวจะเรียกได้ว่ามันก็เป็นแรงผลักที่ดีนะครับในเรื่องของเอ่อการที่ทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าแต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะ บางเรื่องเนาะมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยคิดเข้าข้างตัวเองไปสักหน่อยนะครับนะในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับอ่ะไปกันข้อที่แปดนะครับ ชาวราศีมังกรเนี่ยนะมักจะเป็นคนที่ช่างตินะชอบตำหนิติเตียนนะหรือว่าว่ากล่าวคนนะครับบางทีเนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่าเอ๊ะใจเขาใจเรานะครับแม้เราก็ยังไม่ยอมไม่อยากให้ใครมาว่ากล่าวติเตียนนะเราเองก็ไม่ควรจะไปทำกับคนอื่นๆนะครับก็ดูตามสถานการณ์เนาะหรือว่าเอ่อเรียกมาพูดคุยกันส่วนตัวก็ถือว่าโอเคนะครับข้อที่เก้านะครับก็พูดถึงการหัวรั้นนะชาวราศีมังกรเนี่ยนะด้านมืดเนี่ยก็บอกโอ้โหเป็นคนที่หัวรั้นใครพูดใครเตือนเนี่ยนะคุณเองก็บางทีก็ไม่ค่อยอยากจะรับฟังหรอกนะบางทีก็บอกแม่ แม่เสียงหมาเห่า <laughs> ว่ากันอย่างนั้นเนาะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณเองเนี่ยลองฟังคนอื่นบ้างเนี่ยนะครับก็อาจจะมีจุดดีๆนะหรือว่าจุดที่เราควรจะเอามาแก้ไขนะครับหรือว่าปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับข้อที่สิบนะครับเขาบอกว่าโอ้โหคุณเองเนี่ยไม่เคยที่จะพึงพอใจอะไรเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคุณใช้ชีวิตแบบเคร่งเครียดมากเกินไปนะก็เลยทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่จริงจังเกินเหตุนะเป็นคนที่จริงจังเกินไปนะครับคุณเองอาจจะต้องผ่อนนะรู้จักผ่อนรู้จักคลายนะรู้จักผ่อนคลายเนี่ยนะไอ้บรรยากาศในเรื่องของการหงุดหงิดแหมขวางหูขวางตาหรือว่าเคร่งเครียดเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้นนะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับอ่ะตรงไม่ตรงอย่างไรนะครับสิบด้านมืดของราศีมังกรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับก็จะได้นะดูแล้วแหมข้อนี้ตรงไว้ข้อนี้ไม่ตรงนะครับก็พูดคุยกันได้นะครับยังไงก็ขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม